สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามไปทำหมกไก่ค่ะหมกไก่ใส่หัวปีนะคะทานกันค่ะ นี่ค่ะไก่ค่ะมาดามจะเป็นซื้อเป็นไก่สับนะคะ ไก่บดนะคะเนื้อไก่บด แล้วก็หัวปีค่ะ หัวปีเราเอาไส้กลางออกนะคะแล้วก็หั่นค่ะแช่น้ำเกลือน้ำมะนาวค่ะเพื่อไม่ให้เขาดำนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมตะไคร้ค่ะ พริกกระเทียมตะไคร้แล้วก็หอมแดงค่ะ ตำรวมกันค่ะพริกเครื่องแกงนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าค่ะ ผงชูรสใครชอบก็ใส่ไม่ก็ใส่แล้วก็มีพริกค่ะ ลูกโดดค่ะเราใส่ไปในหมกแล้วก็มีใบแมงลัก มีใบแมงลักมีเกลือมีน้ำปลาค่ะใส่เกลือน้ำปลาค่ะ แล้วเราจะใส่ มาทำกันเลยค่ะ มาดามจะใส่ พริกที่เราตำไว้ค่ะ แล้วก็ชูรสค่ะใครชอบก็ใส่นะคะ ใส่นิดหน่อยค่ะชูรส แล้วก็เกลือค่ะเกลือ นิดนึงประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะมาดามจะไม่ใส่เยอะค่ะประมาณ2ช้อนค่ะ ก็น้ำปลาค่ะ มาประมาณช้อนหนึ่งนะคะ จะคนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวใส่หัวปีลงไปค่ะหัวปีที่เราหั่นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดามคนแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อกันเลยค่ะ พอเราแช่น้ำปีกล้วยกับน้ำมะนาวน้ำเกลือเขาจะขาวน่าทานค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อกันนะคะ นี่ค่ะใบตองของเราค่ะ ถ้าใบตองมันแข็งเราก็ไปลนไฟก่อนก็ได้ค่ะเพื่อให้เขานิ่มนะคะ เวลาเราห่อมันจะไม่แตกนะคะ เราจะใส่พริกและลูกโดดไปด้วยค่ะ ใส่ลูกโดดไป2ลูกเลยค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ อันนี้ใบตองยาวห่อง่ายค่ะ พอเราโดนไฟแล้วมันจะนิ่มนะคะ เวลาห่อมันจะไม่แตก สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ใช้ไม้แข็งกัดนะ ค่ะ สวยค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปค่ะ ใบแมงลักค่ะ คนไหนจะคาดนี้ก็ได้นะคะ ใครจะเอาใบตองมาคาดนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ คาดนี้ก็ได้ ไม่คาดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม เดี๋ยวมาดามขอห่อให้เสร็จแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะห่อหมกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะคะ เราจะนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เรานึ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามานึ่งกันเลยค่ะ เราจะมาดูกันค่ะอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ห่อหมกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าน่าทานขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะ ห่อหมกไก่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe นะคะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ ตอนนี้หมกไก่ของเสร็จแล้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ